บุ๋มปนัดดาเดือดฝากถึงแองจี้กลางรายการทำไมต้องโกหกซ้ำแฉมาก็แฉกลับ เรียกได้ว่าเป็นกระแสฮือฮาจนทำเอาหลายคนถึงออกมาเมาส์ว่ามีดาราสองคนที่กำลังตั้งท้องใกล้คลอด แต่ก็ไม่มีใครรู้ โดยทางด้านแองจี้ข่าวใส่ไข่ได้ออกมาเปิดประเด็นพร้อมทั้งใบ้ว่าเป็นคนที่มดดำคชาภารู้จักดีมีผลงานตลอด เห็นอยู่หน้าจอทุกวันไม่มีสังกัดเป็นฟรีแลนซ์ไปได้ทุกช่องจะคลอดก่อนรถเมล์คนึงนิดและไอซ์อภิษฎาด้วย กระทั่งต่อมาบุ๋มปนัดดาได้ออกมายืนยันผ่านรายการว่าตนเองนั้นตั้งท้องจริง ได้ลูกชายจะคลอดพรุ่งนี้แล้ว ย้ำว่าไม่ได้ปกปิดอะไร แต่แค่ไม่มีใครดูออกว่าท้อง ยังทำงานลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านปกติ แต่แค่รู้สึกว่าเราผิดอะไรที่เราเป็นแม่ม่าย แต่มีผู้ชายมาคุกเข่าขอแต่งงาน เราไม่ได้ไปแย่งผัวใคร ไม่ได้ไปเป็นเมียน้อยใครเลยโดยทางด้านน้องอันดาเองก็ได้ตั้งชื่อน้องชายแล้วว่าเทอร์โม ส่วนทางด้านของสามี เดี๋ยวขอดูหน้าลูกก่อนว่าออกมาคมหรือว่าหวานค่อยตั้งชื่อกันอีกทีหนึ่ง ขณะเดียวกันล่าสุดบุ๋มยังได้เล่าถึงประเด็นที่แองจี้ออกมาบอกใบ้ประเด็นนี้ เรื่องในการท้องผ่านรายการข่าวใส่ไข่ โดยบุ๋มได้โทรหาแองจี้ถามว่ารู้ได้ยังไง เพื่อจะคอนเฟิร์มว่าใครบอกแองจี้แต่เรารู้สึกแย่เมื่อแองจี้กลับบอกว่าไม่มีใครบอกหนู แต่เป็นเพราะแม่ไปออกรายการศึก สิบสอง ราศี และหนูเห็นหน้าท้องแม่ แล้วก็เลยคิดว่าแม่น่าจะคลอดก่อนไอซ์ ขนาดคนท้องมาก่อนยังดูบุ๋มไม่ออกเลยว่าจะคลอดเมื่อไหร่ แองจี้จะรู้ได้ยังไง ไม่ชอบว่าทำไมต้องโกหกซ้ำ เราโทรไปใจใจแต่ยังโกหกเรา หนูเก่งเกินไปยิ่งกว่าหมอสูอีกนะข่าวที่บอกมีสไตลิสต์มาจับได้ว่าเราท้องนั้นไม่เป็นความจริง แต่เป็นช่างแต่งหน้าที่ชื่อตึกที่ไทยรัฐ ซึ่งนางตะโกนบอกว่าเรานั้นท้อง ดราม่าประมาณนี้ คุณแฉฉัน ฉันแฉกลับก็จบ ไม่ได้ซีเรียส แต่รู้สึกไม่ดี ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ